ก็สวัสดีครับ ก็วันนี้มาดูปุ๋ยนะครับ 15 5 20 นะครับ เป็นยี่ห้อทิปเนาะเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่นาดอนของแม่นะครับ ก็จำนวน 10 ไร่นะครับ เราจะใส่ปุ๋ย 15 5 20 แค่ 2 ลูกนะครับ ส่วนแถบนี้เป็นของผม ไปเดี๋ยวเราไปเลย ผมก็ลืมทำคลิปบอกนะครับ ว่าจะใส่ปุ๋ยหรือเปล่านะครับ หรือว่า จะแนะนำให้ทุกท่านใส่แล้วตัวเองไม่ได้ใส่หรือเปล่า ไปเดี๋ยวไปดูคลิปกันนะครับ ว่าลักษณะหญ้าแล้วก็ข้าวแบบเนี้ยเราจะใส่ปุ๋ยแล้ว ข้าวมันจะหนีหญ้าทัน หรือว่าหญ้ามันจะคุมข้าวไปครับ ก็มาต่อนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงแปลงนาแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาหว่านปุ๋ยกันนะครับ เป็นปุ๋ยสูตรตัวนี้เลยนะครับ เพียวๆนะครับ ไม่ผสมยูเรีย 15 5 20 เราได้ยูเรียจากตัวหน้าอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็ได้ตัวกลางพอดีนะครับ ตัวท้ายเติมนะครับ เพราะว่าข้าวปีเนี่ยเป็นข้าวที่ ใบยาวใบงามนะครับ นี่คือลักษณะแปลงนานะครับที่เรา ได้รับน้ำฝนนะครับ หรือว่าฝนตกเรากักน้ำไว้นะครับ เป็นนาดอนนะครับ ก็ เมื่อเราได้น้ำฝนหรือว่าเรามีน้ำปั๊บเนี่ย เราก็จะมาทำการหว่านปุ๋ยนะครับ เพราะเราฉีดยาฆ่าหญ้าในขณะที่ดินมีความชื้นไปแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่ปุ๋ยโดยที่เราไม่ได้สนใจว่า หญ้าที่มันจะตายหรือว่าไม่ตาย หรือว่าหญ้าที่มันยังมีการหลุดรอดอยู่เนี่ย เราจะไม่ทำการฉีดยา ฆ่าหญ้าซ้ำเนื่องจากข้าวเนี่ยมันอ่านจากยาฆ่าหญ้ารอบที่แล้วไปแล้วนะครับ เรามีหน้าที่หาน้ำมาใส่นะครับให้ได้หรือว่ารอฝนนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายหลักการทำงานของ หญ้าให้ฟังนะครับ ยาฆ่าหญ้าเนี่ย มันเป็นการฉีดมี2รูปแบบนะครับ ฉีดรูปแบบแรกนะครับ คือฉีดในขนาดดินมีความชื้น ฉีดในลักษณะที่ต้นหญ้า ยังเล็กยังอ่อน ฉีดไปแล้วปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็เอาน้ำรวบ น้ำเนี่ยมันจะท่วม กอหญ้าใต้ล่าง ฟังนะครับ น้ำเนี่ยมันจะท่วมกอหญ้าใต้ล่างข้างล่าง และหญ้าข้างล่างมันจะเน่าไม่สามารถที่จะแตกหน่อแตกลูกขึ้นมาใหม่ได้ ส่วนถ้าหญ้าโตแล้วเนี่ยทำไมผมถึงบอกว่า ให้มีน้ำแบบนี้แล้วค่อยฉีดยาฆ่าหญ้าทำไมผมถึงพูดแบบนั้น เพราะว่าคุณลองดูนะครับหญ้าเนี่ยมันมีใบเลี้ยงนะครับ มันมีใบเลี้ยงสองเคาะแสงอยู่ข้างบนนะครับ และมันออกดอกตรงนี้นะครับ การที่คุณฉีดยาฆ่าหญ้ามาโดนใบเลี้ยงตรงเนี้ย ในขณะที่ น้ำเนี่ยมันรวบโคนมันอยู่ปั๊บแล้วเรามาฉีดยาโดนใบบนมันเนี่ย หญ้ามันจะตาย นะครับ และเมื่อหญ้ามันตายปุ๊บเนี่ย หญ้ามันจะไม่สามารถแตกนะครับแตกยอดอ่อนหรือว่าแตกลูกอ่อนจากใต้ล่างขึ้นมาใหม่ได้เนื่องจากมันโดนน้ำรวบน้ำท่วมอยู่ ทำให้มันเน่ายุบตายนะครับและไอ้ข้างบนเนี่ยเหมือนเราตัดใบนะครับทำไมเราถึงต้องตัดตอนน้ำเยอะ เพราะว่าถ้าคุณตัดใบไปแล้วปุ๊บเนี่ยคุณดูนะครับนี่ คุณตัดปุ๊บนี่นะครับสมมุติคุณตัดปุ๊บ มันก็ขาดลอยน้ำแบบนี้ แล้วโคนล่างมันเนี่ยจะแตกหน่อขึ้นมาจากใต้น้ำอีกเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าน้ำมันรวบอยู่ ถึงได้บอกไงว่าการฉีดยาฆ่าหญ้า ถ้าเราฉีดหญ้าแก่ให้ฉีดตอนมีน้ำแบบนี้เลยนะครับเพราะ หญ้าจะไม่สามารถแตกหน่ออ่อนหรือว่าแตกลูก จากโคนหรือว่าจากกอข้างล่าง ขึ้นมาใหม่ได้และไอ้ที่มันโผล่เหนือน้ำแล้วเนี่ยไอ้หญ้าต่างๆที่มันโผล่เหนือน้ำเนี่ยมันโดนยาฆ่าหญ้าปั๊บไอ้ใบที่มันเลี้ยงลูกมันอ่อนอยู่เนี่ยมันก็จะเน่าแล้วก็ยุบตายไปกับน้ำนะครับหรือว่าทรุดตัวลงข้าวก็จะกระดกขึ้นนะครับหรือว่าข้าวเนี่ยมันเป็นใบตั้งชันใบตั้งชันใบสูงส่วนหญ้าเนี่ยมันจะหมอบลงไปครับแล้วข้าวจะโผล่ขึ้นมา แล้วเราก็จะทำการหว่านปุ๋ยหลังฉีดยาฆ่าหญ้าแบบที่ผมอธิบายเนี่ย ประมาณ5วันนะครับคือหญ้ามันจะโทรมลงข้าวจากเหลืองเนื่องจากโดนยาฆ่าหญ้านะครับแล้วมันก็ จะกระพือขึ้นเมื่อเราใส่ปุ๋ยนะครับ ส่วนถ้ามันจะหลุดรอดก็ปล่อยให้มันหลุดนะครับใส่ปุ๋ยไปเลยนะครับไม่ต้องไปกังวลนะครับและ ถามว่านาดอนแบบนี้ทำไมผมถึงไม่ใส่ยูเรียใช่ไหมครับเพราะยูเรีย มันระเหยไวหรือว่าไปกับอากาศไวนะครับและไปกับน้ำไวฉะนั้นผมจะใช้ปุ๋ยสูตรเพราะว่าปุ๋ยสูตรหว่านไปแล้วมันจะค่อยๆกินค่อยๆเขียวนะครับทำให้หญ้าเนี่ยมันกระพือช้านะครับหรือว่าเติบโตช้าเมื่อน้ำมันแห้งนะครับ สูตรปุ๋ยที่ใช้ก็นี่นะครับ15 5 20นะครับเรา นาหมดนี่นะครับนาหมดนี่ผมจะหว่านปุ๋ยแค่เพียง2ลูกนะครับตรงนี้1ลูกอยู่หัวนู้นอีกลูกหนึ่งนะครับ ก็ คุณเข้าใจหลักการฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วนะครับ1ฉีด ครั้งแรกเราจะฉีด สำหรับคนมีน้ำนะครับฉีดตอน หญ้ากำลังเป็นลูกหญ้านะครับ ฉีดแล้วก็เอาน้ำรวบหญ้า ทำไมการฉีดแบบนั้นหญ้าถึงตายดีเพราะว่าเราฉีดตอนที่หญ้ายังเป็นกอยังเล็กๆอยู่และสามารถเอาน้ำรวบหญ้าได้หมดเลยนะครับทำให้หญ้าไม่สามารถที่จะแตกหน่ออ่อนหรือว่าแตกกอขึ้นมาจากใต้น้ำได้ นะครับนี่คือการฉีดประเภทที่1สำหรับคนมีน้ำสำหรับคนหาน้ำมาใส่ได้หลังฉีดยา กับคนที่ ไม่มีปัญญาหาน้ำนะครับใช้แค่น้ำฝนแบบนาดอนแบบนี้ใช้แค่น้ำฝนหรือว่ารอแค่น้ำฝนนะครับน้ำฝนมีก็วิทย์น้ำไม่มีก็ไม่ต้องวิทย์นะครับ เราก็จะใช้การ เติมน้ำเข้าไปในนาให้เต็มแบบนี้นะครับเต็มแบบนี้ก่อนเลยนะครับใส่น้ำให้ทั่วนาใส่น้ำ ให้น้ำมันท่วมกอหญ้าท่วม เง่าหญ้ากอหญ้าหรือว่าทำให้หญ้าที่มันอยู่ใต้น้ำเนี่ยไม่สามารถแตกหน่ออ่อนขึ้นมาใหม่ได้ เราก็ถึงฉีดยาฆ่าหญ้านะครับเพื่อฆ่าไอ้ที่ มีใบเลี้ยงโผล่ขึ้นมาจากน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวหญ้าพวกนี้มันจะยุบตัวลงแบบนี้นะครับแล้วมันก็จะจมน้ำเน่าไปแล้วไอ้กอที่อยู่ใต้ล่างก็ไม่สามารถแตกขึ้นมาได้เพราะว่าน้ำมันรวบน้ำมันคุมอยู่อันนี้คือหลักการการทำงานของยาฆ่าหญ้าต่างๆหรือการทำข้าวแบบที่ผมทำอยู่นะครับ ฉะนั้น คุณต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับไม่ใช่สักจะฉีดก็ฉีดกันอย่างเดียวคุณต้องคิดด้วยว่า ทำไมเราต้องรอให้มีน้ำแล้วฉีดยานะครับ ทำไมตอนนาปังเราฉีดยาก่อนแล้วค่อยรอน้ำคุณต้องเข้าใจหลักการระหว่าง มีน้ำกับไม่มีน้ำนะครับคนมีน้ำให้ฉีดตอนเล็กๆแล้วรอน้ำรวบนะครับแล้วขังน้ำให้ได้30วันนะครับ ถ้าคนไม่มีน้ำนะครับก็ให้ รอข้าวโตนะครับไปพร้อมกับหญ้าแล้วคุณก็เอาน้ำใส่ ด้วยน้ำฝนหรือว่าน้ำจากคูคลองเมื่อมันมีน้ำฝนตกนะครับ แล้วคุณก็ ใส่น้ำให้ท่วมนะครับแบบนี้เลยให้เหลือแต่ปลายข้าวกับปลายหญ้าโผล่ขึ้นมาแล้วเราก็จะฉีดยาเพื่อฆ่า ยอดหญ้ายอดข้าวไปพร้อมกันเลยแล้วหญ้ามันจะทรุดตัวลงเพราะว่ายิ่งหญ้าแก่ออกดอกมันยิ่งหมดอายุลงไปนะครับข้าวเนี่ยเรายังอ่อนอยู่เดี๋ยวมันก็กระพือเสร็จแล้วเมื่อหญ้าแก่นะครับฟังดีๆนะครับเมื่อหญ้าแก่ออกดอกแบบนี้แล้วเนี่ย เมื่อหญ้าแก่ออกดอกแบบนี้แล้วมันมีแต่จะแก่แล้วก็เฉาลงไปนะครับการใส่ปุ๋ยหญ้าตรงนี้ก็จะไม่กินปุ๋ยแล้วนะครับ มีแต่มันจะแก่ลงไปเหมือนการเร่งปุ๋ยให้มันแก่เร็วขึ้นหรือว่ามันตายเร็วขึ้น นะครับและไอ้หญ้าตรงนี้เราก็ฉีดยาไปโดนใบเลี้ยงด้วยโดนยอดมันด้วยมันก็จะยุบเน่าตายไปส่วนไอ้ที่อยู่ใต้ล่างหน่อใต้ล่างกอใต้ล่าง มันก็ไม่สามารถที่จะแตกหน่อขึ้นมาได้เพราะว่ามันโดนน้ำท่วมน้ำรวบอยู่อันนี้คือหลักการ ที่คุณควรพิจารณาตามนะครับ ส่วนทำไมตอนเรามีน้ำ ผมถึงบอกว่าถ้าเรามีน้ำให้ตัดใบทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่า ถ้าเรามีน้ำปุ๊บเราตัดใบนะครับเนี่ยคุณดูนะครับเราตัดเฉียดผิวน้ำเลยเนี่ย ทำให้ไอ้หญ้าที่อยู่ข้างบนเนี่ยที่แตกหน่อมาอยู่เหนือน้ำเนี่ยหรือว่าใบเลี้ยงเหนือน้ำเนี่ยมันโดนตัดไปแล้วปุ๊บมันก็ไม่สามารถที่จะแตกหน่ออ่อนจากใต้น้ำขึ้นมาได้มันก็ยุบเน่าตายไปอยู่ใต้น้ำ เหมือนใช้ระบบน้ำรวบกอรวบต้นเหมือนเอาน้ำรวบยอดหญ้าตอนเล็กๆเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับนี่คือหลักการไปเหนื่อยแล้วเดี๋ยวไปผสมปุ๋ยดีกว่านะครับ ไม่ได้ผสมปุ๋ยพูดผิดเทปุ๋ยใส่ถังนะครับโอเคนะครับไปเดี๋ยวไปเทปุ๋ยแป๊บหนึ่งนะครับ ก็มาต่อนะครับคนไหนที่บอกว่า หว่านปุ๋ยไม่พอนะครับ10 ไร่ใช้ปุ๋ย2 ลูกหว่านไม่ได้ คุณเข้าใจก่อนนะครับว่า ข้าวมะลิเนี่ยเราไม่ได้หว่านปุ๋ยเยอะนะครับเราหว่านแค่พอให้เขาได้กินนะครับและส่วนใหญ่เราจะใช้ทางใบทดแทนนะครับ อธิบายง่ายๆนะครับเปิดน้อยๆเปิดพาวๆนะครับอย่าไปเปิดเยอะ ไปเดี๋ยวเราไปหว่านหัวมุมนู้นก่อนนะครับเปิดพาวๆนะครับ ก็มาต่อนะครับ คำว่าเปิดน้อยๆเปิดพาวๆเนี่ย เราก็จะเปิดอยู่ประมาณเกียร์2นะครับ เปิดตรงที่เปิดปุ๋ยนะครับประมาณเกียร์2นะครับ ไม่เกินเกียร์3นะครับหรือ ท่านจะเปิดตามสายตาท่าน ในขณะที่ปุ๋ยออกจาก กระบอกฉีดนะครับ ดูว่ามันออก พอประมาณนะครับ ออกทั่วนานะครับ ไม่ใช่ออกเยอะเกินไปนะครับถ้าออกเยอะเกินไปข้าวมันงามจัด ผลที่ได้ก็คือเชื้อราไวรัสนะครับ และสุดท้ายแล้วจุดจบของเชื้อราก็คือหนอนนะครับกับเพลี้ย ฉะนั้นเปิดแค่พอดีนะครับตามอัตราส่วนที่ เรามองด้วยสายตาว่ามันเพียงพอนะครับเราถึงจะ ฉีดนะครับ ฉะนั้น การนับก้าวก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ ทำให้เราเดินได้กว้างขึ้นนะครับการหว่านปุ๋ยข้าวมะลิเนี่ยเราจะนับ15ก้าวสำหรับเครื่องที่ใบพัดลมแรงๆนะครับเราจะนับ15ก้าวนะครับก็คือจากริมคะนาเนี่ย ไปถึงจุดที่เราลงหว่านเนี่ย ประมาณ10ถึง12ก้าวนะครับแต่ศาสตร์รวมแล้วอะนะครับประมาณ15ก้าวนะครับ คุณก็ลองพิจารณาตามความถนัดของพวกคุณนะครับ ผมมองว่า 10 ไร่ใส่ปุ๋ย 2 ลูกเนี่ยมันเพียงพอนะครับ แล้วผมก็หว่านแล้วมันก็ทำให้ข้าวเราเนี่ยพอดีนะครับ ไม่งาม ไม่เหลืองไม่แจ้เกินไปนะครับ และก็ไม่ไหลจนเป็นโรคเป็นเชื้อรานะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปทำแปลงไหนเราก็จะทำคลิปบอกทุกๆแปลงนะครับ ไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ